สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับน้องสมนะคะเนาะ เออฝนคือจังสีมา ตอนนี้นะคะ สมภามาอยู่ที่เดิมนะคะ แปลงหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็แปลงเนเปีย ปากช่องหนึ่งนะคะ ตอนที่น้องสมทายอยู่สิเป็นมุมของเนเปียปากช่องหนึ่งนะคะเนาะ ยังจำกันได้ไหมนะคะ เนเปียปากช่องหนึ่งนะคะ นี่น้องสมกะต่อที่สามนะคะ เขาต่อที่สามแล้วนะคะ พามาเบิง แหล่งอาหารนะคะ แหล่งอาหาร แหล่งศูนย์รวมนะคะเพิ่น ศูนย์รวม รายได้ศูนย์รวมเงินที่เฮ็ดให้เฮา มีพอได้ซื้อข้าวสารกอกหม้อกินนะคะ ก็สิเป็นแปลงหญ้านะคะ ของน้องสมนะคะ ตอนนี้ก็ได้อัน ดินได้ได้ดินได้ฝนมานะคะ ได้ฝนมากก็เลยแบบประมาณแบบว่า อัน เหมือนกับว่าอีหยังล่ะ อ่า เขียวนะคะ เขียว นะคะอาจอาจสิแบบว่าเป็นหยังน้องสมคือบ่บ่บ่คือคือคักๆนะคะ บ่ได้นอนตั้งแต่มื้อคืนนะคะ พอดีเมื่อวานนี้น้องแชมป์นะคะเฮียแชมป์นะคะเฮียแชมป์นางเล่นน้ำนะคะ ครึ่งวันนะคะ เมื่อคืนไข่แตกเบิดคืนเลยค่ะ สมยังไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นหยังคือบ่ได้นอนล่ะ คือจังบ่นอนก่อนเวลานั้นกะ ก่อนหน้านั้นก็สิเคลียร์ออเดอร์ อ่าหญ้านะคะออเดอร์หญ้าที่จะส่ง เคอรี่มื้อนี้เนาะเคลียร์ให้ลงโตกว่าสิ list รายการแล้วก็ ตีหนึ่งนะคะกว่าสิเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดล้างจานก็เวลาเกือบตีสองนะคะ ตีสองปั๊บเขานอนไปปั๊บหลับตาได้ประมาณสัก บ่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกมั้งนะคะ ไปซุนคิงน้องแชมป์นะคะอันนั้นก็นอนนิ่งนะคะ เอ้าเฮ้โตคือสิหอนๆนะคะ โตคือหอนๆนะคะก็เลยได้เสร็จโตกันเบิดคืนนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะกับผ้าตะจวงนะคะ ผ้าตะจวงมาตัดหญ้าหวานเพิ่มนะคะโอ้ตะจวงกำลังตัดหญ้าหวานอยู่นะคะ จะมียานรกจักรพรรดิบางส่วนนะคะ แล้วก็หญ้าหวานแล้วก็เนเปียปากช่องหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็ อ่า มื้อเช้านะคะ คุยกับ เอฟ ซี นะคะ คุยกับ เอฟ ซี คุยกับเกษตรกร พอดีเพิ่นโทรมาปรึกษาน้องสมนะคะ อ่า เรื่องอ่า การปลูกหญ้านะคะเนาะ น้องสมของอ้ายเป็นอันปลูกหญ้าแล้วมันเป็นพื้นที่ลาดเอียงสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปล่อยน้ำไปมันกะอัน ลงไปกองอยู่ข้างล่างเบิดนะคะ สมก็เลยบอกอ๋อ อันกะ ก็เลยบอกเขาเจ้าไปว่า กะปล่อยน้ำลงไปแล้วก็เอาบักจอบก้นมองร่องนะคะให้มันเป็น แนวกั้นน้ำไว้นะคะหมองได้เต็มกะกั้นน้ำไว้กั้นน้ำไว้แล้วก็ไล่เสียบหญ้าเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็บอกวิธีการแก้ไขไปนะคะเนาะ อ่าที่นี่ คุยไปคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ อัน อ้ายสิออกงานแหมอ้ายเบื่องานประจำนะคะ แต่มันอยู่ที่ครอบครัวนะคะครอบครัวบ่ให้ออกลางคนนี่นะคะ อ่าเฮ็ดงานประจำมาจนจะทั้งชีวิตหรือครึ่งชีวิตแล้วก็ว่าได้นะคะ บางคนก็มีเงินเก็บนะคะบางคนก็ใช้หนี้หลุด บางคนก็บ่มีอิหยังเลยนะคะเพิ่มเติมคือหนี้สินนะคะ แบบน้องส้มนะคะบ่มีอิหยังเลยนะคะเพิ่มเติมคือหนี้สินนะคะตอนตอนตอนเฮ็ดงานประจำนะคะเนาะพอออกจากงานประจำมานะคะนะ อ่ามีมากกว่าเดิมนะคะคือหนี้สินนะคะ <laughs> เพิ่มเติมนะคะคือแพะคืองัวคือหญ้านะคะคือ อิหยังหลายๆอย่างที่ได้จากการเฮ็ดอ่าเกษตรนะคะ ในแบบฉบับที่เจ้าของมักนะคะ เนาะส้มบ่ได้อยากให้ยุให้ไผ อ่า ลาออกจากงานประจำนะคะแต่แค่ส้มอยากจะบอกว่า อ่าถ้าเฮาส้มมองว่าถ้าเฮาเองน่ะ มองมองเจ้าของนะคะยิ่งผู้นำครอบครัวนะคะ ผู้นำครอบครัวนะคะไผเป็นคนหาเงินได้หลายที่สุดไผเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ ถ้าผู้นำครอบครัวมีความมั่นใจนะคะต่อสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด มั่นใจว่าเฮาออกมาแล้วนะคะเฮามีเฮามีของรองรับ มั่นใจว่า ออกมาแล้ว เฮาสามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ ได้หลายๆอย่าง เนาะ ลางเทื่อการที่เฮากอดงานประจำไว้ ถ้ามื้อหนึ่งเขาต้องการที่สลัดเฮาออกอีหลีน่ะ เฮาก็ บ่มีทางเลือกเลยนะ นะคะเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ โควิดนะคะโควิดเฮ็ดให้ คนที่มีอาชีพ เฮ็ดงานประจำลูกจ้างนะคะเนี่ย ลำบากที่สุดนะคะ จากการแลกเปลี่ยนนะคะบ่ต้องแลกเปลี่ยนกับไผนะคะส้มแค่แลกเปลี่ยนกับยายเหลือนะคะคนงานของน้องส้มเนาะ ลูกเขาเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่ ในกรุงเทพนะคะ เอ่อขายทองจ้ะร้านทองก็ปิดนะคะ ร้านทองในกรุงเทพก็ปิดพอปิดแล้ว รายได้ก็บ่มีนะคะ เจ้านายก็สั่งไว้พร้อมว่าถ้ากลับบ้านไล่ออก เพราะว่าเขาก็มีกฎหมายว่าบ่ต้องให้คนกรุงเทพเข้ามาในหมู่บ้าน นะคะบัดทีนี้ เงินที่ส่งให้แม่ก็บ่มีนะคะอันนี้ส้มแค่คิดแค่ ลูกจ้างธรรมดานะคะ ลูกจ้างธรรมดาที่ หาเช้ากินค่ำนะคะเนาะเพิ่นเพิ่นก็ได้รับผลกระทบหลาย หรืออาชีพค้าขายในกรุงเทพนะคะ ที่ ส้มบ่ได้มองคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะส้มมองถึงลูกจ้างนะคะ นั่นคือการกอดงานประจำนะคะ แต่สำหรับคนบางคนนะคะ ถ้าคุณคิดว่า เอาง่ายๆบ่มีภาระไหมหนี้ก็บ่มีสินกับหนี้ก็บ่มีมีทุนนะคะ ถ้าส้มบ่มีบ่บ่มีหนี้สินบ่มีหยังนะโอ้ ส้มบ่เฮ็ดดอกค่ะ งานรายเดือน พอตั้งแต่ออกมาจากรายเดือนย่างเข้าปีที่สองนะคะ ส้มเว้าได้เต็มปากเลยว่า พอออกมาเป็นตัวเจ้าของเราเฮ็ดหยังได้หลายเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ หลายคนบอกว่า น่าสิหันไปหาเกษตรดีบ่น้อ น่าสิเฮ็ดจั่งใดดีนะคะ แต่ครอบครัวก็ถามกลับมาว่า อ่า ออกมาเฮ็ดเกษตรแล้วสิเอาหยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เอาเงินอยู่ไสส่งให้พ่อให้แม่นะคะ ส้มว่าถ้าน้ามีทุนอยู่แล้ว มีตัง มีงัวมีควายอยู่แล้ว มีที่อยู่แล้ว น้ำอยู่บ้านเพียงพอ อิหยังก็เพียงพอนะคะ ก่อนออกปลูกมันทุกอย่างที่กินได้เบิ่งนะคะ ปลูกไว้สักสองสามเดือน สามสี่เดือนก็ได้ เอาที่กินได้อะ ผักทุกอย่างทุกชนิดปลูกไว้เลยนะคะกะว่าออกมาเฮ็ดงานสักสามเดือนผักทุกอย่างในบ้านกินได้แล้วนะคะ ส้มก็ว่าเราก็อยู่ได้เดะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ การปลูกดีกว่าการย่างหาอีกค่ะ การย่างหาเนี่ยจะเสี่ยงกับโรคภัยนะคะ แต่การปลูกอยู่บ้านมีน้ำมีปุ๋ยนะคะ มีปุ๋ยคอกมีอิหยังทุกอย่าง เป็นการอยู่บ้านเราแบบอยู่ได้แบบสบายสบายเลยนะสำหรับน้องส้มน่ะ ความความคิดส้มนะ แต่ส้มบ่แน่ใจว่าคนอื่นสิมีความคิดคือส้มบ่นะคะ หลายหลายคนบอกว่ามีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีเฮ็ด แม่นค่ะ มีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีเฮ็ด กอดงานประจำให้แน่นอย่าให้มันหลุดไปไสนะคะ เราเราลองมองย้อนนะคะ มองกลับ คาแต่กอดงานประจำนะคะ กอดไว้กอดไว้นะคะ ต้องถามว่าคนเราน่ะ สำหรับส้มนะคะส้มเฮ็ดงานประจำมา มาจนเจ้าของอายุ สาม สามสิบเอ็ดปี นะคะเฮ็ดงานประจำมาตั้งแต่เจ้าของอายุ สิบเก้าปี นะคะ จนอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ ส้มลาออกจากเทศบาลตอนอายุ สามสิบเอ็ดนั่นแหละสามสิบเอ็ดแล้วก็ตอนนี้จะ <laughs> สามสามนะคะ เนาะ ส้มก็มองว่า เอ๊ะ การออกมาแต่ก่อนที่ส้มใช้ชีวิตเนาะอันนี้ส้มส้มมุมมองของของส้มที่เป็น ก็ยังว่าเจ้าของยังบ่เฒ่าปานใดอะนะนะคะ ก็ยังว่ายังเป็นพอสิเป็นวัยรุ่นนำเขาได้อยู่นะคะ ก็ว่าออกมามันก็ เออ มันก็ดีเดะ ตอนเฮ็ดงานประจำก็เออ กูคือจั่งเฮ็ดอิหยังก็ตามคำสั่งเขาแท้หวา เฮ็ดไปเฮ็ดมากูคือโดนด่าดู๋แท้หวา กูก็ว่ากูเฮ็ดถูกเดะ เออ กูก็เฮ็ดตามกระบวนการนะ แต่กูก็คิดว่าเออ อันนี้มันน่าสิดีกว่าอันนั้นนะคะ ผลสุดท้ายนะคะ เราเสนอความคิดไปนี่บ่แม่นว่าเจ้านายว่าเราดีดอกเดะ เอาห่ามึงนี่ ความคิดแบบนี้บ่สมควรสิคิดออกมาได้นะคะ มันเป็นความคิดของผู้ใหญ่เขา เป็นเด็กน้อยนะอยู่ซื่อๆ มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงาน แต่ละมื้อก็เฮ็ดไปบ่ต้องมีความคิดอิหยังนะคะ นี่ล่ะ งานประจำนะคะ สอนให้เราบ่ต้องคิดอิหยังนะคะ จากที่มีสมองอะ ยิ่งบ่ต้องคิดอิหยังสักมื้อหนึ่งโอ้ย สมองบ่มีหยังเลยนะคะ จากบ่มีก็มีขี้เลื่อยมาใส่หัวอีก คิดหยังก็บ่เป็นนะคะ เขาบ่ให้คิด เฮ็ดงานประจำมีหน้าที่เฮ็ดตาม process เฮ็ดตามกระบวนการ เฮ็ดตาม method ที่เขาให้มานะคะ เนาะ แต่ส้มมองว่าสำหรับในส่วนของเอกชนเนาะ ไอ เอส ไอ โซ เนี่ยก็คือส้มผ่านมานี่ส้มมองว่าเขาให้เกียรติเราอยู่นะคะ แต่อีกระบบหนึ่งส้มว่าถ้าเป็นเอาระบบที่มาจากอำนาจเนาะ ใช้เงินเป็นอันนี้ตัวเลือกนะคะ อีกระบบหนึ่งนี่ก็คืออ้ายบ่ได้เด้อนะคะ ผู้น้อยเสนออิหยังไปนี่ ทำผู้ใหญ่เห็นดี ผู้ใหญ่ทางอื่นเห็นดีกว่าผู้ใหญ่ข้างในองค์กรนะคะ เอ้ย อีเด็กน้อยคนนั้นกลายเป็นเด็กน้อยปีนเกลียวนะคะ ทั้งๆที่กูก็ไม่ได้ทำอะไรเลย กูก็แค่คิดตามความคิดของเจ้าของนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็สิเป็นสำนวนที่บ่เพราะปานใดแต่ก็เป็นสำนวนของชาวบ้านนะคะ เป็นสำนวนที่เว้า เราก็เว้าของเราปกติ เอ้า เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเดะล่ะ เราก็คิดแบบที่เราคิด คิดว่าเด็กน้อยยุคใหม่น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ การที่เด็กยุคใหม่มาทำงานในองค์กรหลายๆองค์กรนะคะ เด็กน้อยยุคใหม่กับผู้ใหญ่ยุคเก่านะคะ ความคิดมันต่างกันนะคะ ผู้ใหญ่ยุคเก่าบางคนรับความคิดเห็นของเด็กยุคใหม่แล้วเอาไปปรับปรุงและก็พัฒนาสานต่อ แล้วก็เฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า เฮ็ดให้องค์กรนั้นดีกว่าเก่านะคะ แต่ผู้ใหญ่บางคนนะคะ ปิดนะคะ ปิดความคิดเห็นของเด็กน้อยรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ยืนในความคิดของตัวเองนะคะ บัดทีนี้ผู้ใหญ่แบบนี้มันพาองค์กรถอยหลังนะคะ เราถามว่าเราเฮ็ดงานมนุษย์เงินเดือนในองค์กรองค์กรนั้นนะคะ เราคิดว่าถามแหน่ มีผู้ใหญ่ยุคนี้แบบมานี่ แบบนี้นะคะ เรายังสิอยากกอดงานประจำอยู่บ่นะคะ ถ้าเจ้าของคิดว่าเจ้าของมีความสามารถ คนเราแต่ละคนนะคะ สมให้ สมให้ความคิดของ คือสมให้กำลังใจความคิดของคนทุกคนที่อยากออกมาหาชีวิตของเจ้าของนะคะ ตั้งแต่น้องส้มออกมาแล้วมาเป็นเกษตรกรแบบนี้ แบบขายหญ้าอิหยังหลายๆอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กูปลูกได้นะคะ ปลูกเบิดนะคะ อาชีพขายหญ้าบ่แม่นปลูกหญ้าอย่างเดียวนะคะ ผักสวนครัวก็ปลูก น้ำหมักก็ทำนะคะ เลี้ยงแพะก็เลี้ยง เลี้ยงงัวก็เลี้ยงนะคะ ไส้เดือนคอนโดก็เอามานะคะ เอ่อ ผักสวนครัวนี่เริ่มคิดปีหน้าสิปลูกผักขายต่อนะคะ หญ้าก็สร้างมันนะคะ หญ้าก็ขายหญ้าไป ขายเป็นผักต่อนะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับปัจจัยสี่นะคะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับปัจจัยสี่ มีเงินมากมาแต่ปัจจัยสี่ไม่พร้อมก็ไม่ได้นะคะ ซุมื้อนี้ส้มมาอยู่กับเกษตรกรนะคะ มันมีอีหยังหลายๆอย่างที่ส้ม ส้มได้รับแล้วก็แลกเปลี่ยนจากคนหลายๆคนนะคะ บางที่ก็ อุ๊ย อ่า ร่วมกลุ่มวิสาหกิจบ่ ส้มถามจั่งซี้ล่ะ ถามกับชาวบ้านที่อยากเลี้ยงแพะกับส้ม แล้วส้มก็ถามปึ๊บ หลายๆคนหลายๆเจ้ามาส่งเสริมให้ส้ม ให้ส้มเป็นประธาน ตั้งเจ้าของเป็นประธานวิสาหกิจ ในเรื่องของการเลี้ยงแพะหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องเกษตรอ่ะ ให้ ให้น้องส้มคิดให้เป็นผู้นำเนาะ แต่ส้มก็มองว่า หือ ส้มเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ ส้มสิเป็นคนธรรมดาที่บ่มียศ ส้มสิอยู่ของส้มจั่งซี้ แต่สร้างคุณค่าให้กับเพื่อนมนุษย์ได้นะคะ คิดแค่นั้น เรื่องอื่นช่างหัวแม่มันนะคะ อ่า ส้มถามเพิ่นว่า เออ จั่งใดจั่งใด เกษตรสมัยใหม่นะ เกษตรที่เพิ่น เพิ่น เพิ่นผิดหวังกับเรื่องอ้อย เพิ่นก็บอกกับน้องส้มว่า อีหล่า น้าบ่อยากไปกู้เงินธนาคาร ก็คือการที่ส้มพาเขาเจ้าตั้ง ส้มก็มองว่า เออ การที่ ที่ส้มพาตั้งวิสาหกิจชุมชน แล้วนำเสนอเรื่องนี้เข้ากับปศุสัตว์หรือว่าเกษตรหยังเนี่ย มันสิเป็น ถ้าเขายอมรับเราเนาะ เขาสามารถหนุนเสริมเราจั่งซี้ได้อะ การเฮ็ดสภาพคล่องทางการเงิน การกู้ผ่าน ธกส. ดอกเบี้ยต่ำนะคะ ให้กับเกษตรกรเอามาลงทุนน่ะ มันก็คือ มัน มัน มันก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่บ่มีทุนนะคะ แต่ว่าซุมน้าๆบัดเว้ากับส้มว่า อีหล่าบ่เอาดอก เดี๋ยวน้าๆนี่พากันเฮ็ดคอกน้อยน้อยคอกแพะน้อยน้อย ค่อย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 เฮ็ดไปทีละหน่อยทีละหน่อย มีทุนส่ำใดก็เฮ็ดไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าพวกน้าต้องหาตังมาใช้หนี้ ใช้หนี้โรงน้ำตาล เพราะว่าอ้อยขาดทุน นี่ อันนี้คือเกษตรกรเริ่ม เริ่ม เริ่มตอนนี้ส้มอยู่กับเกษตรกรอยู่กับที่อยู่กับชาวรากหญ้าที่ผู้ใหญ่หลายคนมองว่าเป็นชาวรากหญ้านะคะ อยู่กับเขามาจน จนเนี่ย ปัจจุบันชาว ชาวรากหญ้าที่ใครๆต่อหลายคนเรียกแบบเนี้ย เขามีความคิดแบบนี้แล้วนะ บ่เฮ็ดดอก บ่กู้ดอกนะคะ กู้ไปก็กว่าสิใช้หนี้แล้วแถมมีดอกอีก ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆไป ค่อยๆใช้หนี้ เดี๋ยวหนี้ก็เบิด ปลูกผักกินเอา นี่คือความคิดของเกษตรกร ที่บ่ได้มีงานประจำ นานๆเขาถึงสิมีเงินเข้ามาปีหนึ่งอย่างเฮ็ดอ้อยก็ปีหนึ่งได้ผลผลิตเทื่อหนึ่งนะคะ กว่าสิได้ตังค์เขายังคิดได้แบบนี้นะ เราลองคิดกลับกับคนที่เฮ็ดงานประจำ เรามองว่ายังอยากจะกอดงานประจำไว้นะคะ เพราะว่าการคิดว่าทิ้งออกจากงานประจำปั๊บสิบ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะคะ ส้มมองว่าการที่เราออกจากงานประจำปั๊บสิ่งที่เราได้จากการออกจากตรงนั้นมาคือกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการคิดมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญต่อมนุษย์นะคะ ถ้ามนุษย์มีกระบวนการคิดสร้างสรรค์ในการทำเกษตรนะคะ คิดแตกต่าง คิดมุมที่กูเฮ็ดแบบนี้ได้เว้ย กูไปแบบนี้ได้ อันนี้กูเฮ็ดได้ คนแต่ละคนหาตลาดได้บ่คือกัน แต่คนทุกคนหาตลาดได้นะคะ ส้มอยู่รอบๆบ้านส้ม ส้มยังบ่เห็นเลยว่าไผปลูกผักแล้วผักเน่า ชาวบ้านปลูกผักแล้วผักบ่ได้ขาย ส้มบ่เห็นมีเลย อันนี้แค่ชาวบ้านนะ ชาวบ้านปลูกผักแล้วผักบ่ได้ขายบ่มีนะ มีแต่ชาวบ้านปลูกผักแล้วผักบ่พอขายนะคะ นะคะ ผักบ่พอขายนะคะ ส้มก็เลยเออ นี่ขนาดเป็นเกษตรกรที่บ่ได้มีรายได้อิหยังนะ ปีหนึ่งได้ ได้ ได้ใช้ตังค์เทื่อเดียว เขาก็ยังอยู่ได้นะคะ เป็นหยังคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อ แล้วอยู่บ้านมี มีที่มีทางอะ ถ้าย้านลำบากนะคะ ก็ลองเบิ่งว่า ลองเฮ็ดเกษตร เฮ็ดอาชีพเสริมเป็นเกษตรสักสองสามเดือนนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ส้มมอง ส้ม ส้มเฮ็ดเกษตรเป็นอาชีพเสริมประมาณปีหนึ่งนะคะ ปีสองปีนะ ปี ปีหนึ่งละมั้ง ที่เฮ็ดจริงจังเลยปีหนึ่งนะคะ เฮ็ดฮอดตีหนึ่งตีสองนะคะ เฮ็ดอิหยังฮอดตีหนึ่งตีสองส่งหญ้านี่ล่ะค่ะ ออเดอร์บ่ทันนะคะ กลางวันต้องทำงานเทศบาลนะคะ กลางคืนกลับมาจากเทศบาลก็ต้องทำหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็หญ้าหลายๆชนิดส่งลูกค้านะคะ วันถัดไปนะคะ ต้องเอาไปส่งยามเที่ยงพร้อมนะคะ เออ นี่ล่ะ ส้มจนว่า ว่ากูสิกอดเฮ็ดหยังน้องานประจำนะ กอดไว้ก็ส่ำนั่นล่ะ กอดไว้โดนก็โดนด่าโดนนะคะ ยิ่งกอดยิ่งโดนด่านะคะ ปล่อยดีกว่านะคะ มาทะเลาะกับตัวเองในป่าหญ้าดีกว่า สบายใจดีนะคะ เนาะ ส้มก็มองว่ายิ่งคนบ่มีหนี้สิน บ่มีหนี้สินถ้าเลือกที่สิเป็นเกษตร ส้มก็ว่าเออ ออกก็ออกตั่ว คิดหยังหลายชีวิตเราบ่แม่นชีวิตเจ้านาย เพราะสิมาสั่งเราได้ตลอด อันนี้ชีวิตเรานะคะ เพราะว่าส้มมองแต่พัดออกมา ส้มก็มองว่า ส้มก็เห็นข้าราชการขวนขวายที่จะเป็นเกษตรตั้งเยอะตั้งแยะ นี่แค่ในสายของการเลี้ยงสัตว์นะ ส้ม ส้มในสายเลี้ยงสัตว์หมายถึงหยังนะคะ หมายถึงว่าสายที่ส้มคลุกคลีกับคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ แล้วก็คนที่กำลังปลูกหญ้านะคะ คนที่มา มาซื้อท่อนพันธุ์หญ้าของน้องส้มนะ หลายๆท่านนะคะ ทำอาชีพข้าราชการ อาชีพงานประจำ เดี๋ยวปลูกทาไว้ก่อนล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยอ้ายก็ออกแล้วล่ะนะคะ เนาะ เพราะว่าอ้ายก็ขี้คร้านอยู่แล้ว จักอิหยังอิหยังวุ่นวายนะคะ กลับไปอยู่แบบหนูสบายใจดีได้อยู่กับครอบครัวนะคะ อย่าคิด อย่าคิดว่า บางคนก็เบิ่งคลิปน้องส้มแม่นแล้วเนาะมึงเฮ็ดได้แล้วนะคะ แต่ก่อนหนูก็ยังเฮ็ดบ่ได้นะคะ แต่ก่อนหนูก็ยังเฮ็ดบ่ได้นะคะ หนูเฮ็ดมึงมีตังค์มึงก็เว้าได้แล้วเนาะ หนูบ่ได้มีตังค์นะคะ หนูเอารถหนูไปเข้าไฟแนนซ์นะคะ แล้วหนูก็ไปรีมาเพิ่มนะคะ เห็นอันลงเพจนั่นก็คือเงินรีไฟแนนซ์ทั้งนั้นนะคะ เงินขายหญ้าใส่กินใส่ใส่นะคะ ใส่ผ้าลูกผ้าสีมาพาคุณแม่สามีอันนี้ค่ากินค่าอยู่ค่าครองชีพนะคะ อย่าลืมว่าประเทศไทยค่าครองชีพนะคะบ่ได้คือสมัยก่อนเนาะ อิหยังก็แพงอิหยังก็ต้องซื้อนะคะ ก็เลยว่าส้มมีหนี้แต่ส้มมีความสุขส้มอยู่ด้วยความกับกูสบายใจเนาะ กูก็เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดวันก็คิดหยังคิดนั่นคิดนี่ อู้ เหมือนกระบวนการทางความคิดของของส้มเป็นเป็นอิสระมากนะคะส้มก็เลยว่า อัน อาชีพเกษตรกรนี่ล่ะมั่นคงที่สุดแล้วแล้วก็ยั่งยืนนะคะยิ่งยุคโควิดนี่บ่ต้องเว้าฮอดนะคะ ยั่งยืนอีหลีนะคะ แลกกันแลกนั่นแลกนี่นะคะอย่างพี่ป้อมปั๊มเชลนี่เออ เพิ่นก็เอาของมาให้ส้มส้มก็เอาของไปให้เพิ่นนะคะ แลกกันไปแลกกันมาจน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 แลกจักแลกอีหยังได้เท่าใดแลกอีหยังไปเท่าใดยังยังเออแลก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 กระจายนะคะแลกกับช่วยนะคะ บ่เห็นจะ มีความคิดที่แบบ เฮ้ยง้อเขาไปสอบกอพอบ่ ง้อเขาไปเป็นข้าราชการบ่ง้อเขาไปเฮ็ดงานเอกชนบ่นะคะบ่ได้มีความคิดนั้นนะคะเนาะ ก็คิดแบบสบายๆนะคะ ตะจัวเอาหญ้าไหนก่อน เอาเนเปีย เดี๋ยวหาต้นใหญ่ๆ หาพันธุ์เนเปียนะคะให้ลูกค้านะคะเนาะ สูบยาก่อนก็ได้ ตัวคันก็ตัวที่มันเป็นพุ่มๆน่ะ ตัวคันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวคันตัวบักคันนะคะ อันนี้ก็สิเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับ อัน อาชีพเกษตรกับหลายคนที่ยังคิดว่าต้องกอดงานประจำอยู่นะคะ <laughs> เนาะก็เล่าเล่าแบบจมๆให้กันฟังนะคะเอาบทเรียนจากของมาเล่าให้กันฟังนะคะฝนกำลังสีมานะคะ ฟ้าก็หึมๆนะคะน้องสมลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเคลียร์หญ้ากับตาจวงก่อนนะคะเนาะ คลิปนี้นะคะให้กำลังใจคนที่ กำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ แล้วก็ให้กำลังใจคนที่คิดว่า อันก้าวขาออกจากมนุษย์เงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิย่างกลับบ้านอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นกำลังใจสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดว่ากูออกมาเป็นเกษตรกรดีกว่า กูสบายใจ กูมีความสุข กูได้อยู่กับครอบครัวนะคะเนาะ สู้ๆนะคะเนาะ มีอย่างกระแลกเปลี่ยนนะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ คลิปนี้น้องส้มบ๊ายบายก่อนนะคะ